นี่อิ่มแล้วนะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป อันนี้มันเขตไชน่าทาวน์ศาลายานะครับ ที่ หม่อมถนัดแดกเขาตั้งนะครับ มันจะมีหลายเขต และอีกเขตหนึ่งก็คือแถวเกษตรนวมินทร์นะครับ แถวนั้นผมก็จะไปกินช่วงเที่ยงๆอยู่นะครับ จะไปลองกินที่นั่นดู อันนี้เป็นคาบอาหารเช้านะครับ เดี๋ยวคาบเที่ยงค่อยว่ากันเนาะ นะครับ นะครับ ข้าวแกงถนัดแดกครับ อันนี้ที่ผมมากินนี่คือตรงไชน่าทาวน์ศาลายานะครับ ไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงอีกตรงนึงนะฮะ อาหารเที่ยงๆเดี๋ยวเราไปกินข้าวแกงถนัดแดกอีกนะครับ <coughs> ไปอุดหนุนแกอีก ตรงแถว เกษตรนวมินทร์ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นครับช่วงเที่ยงๆครับ มาดูตรงนี้ก็น่าสนใจดีนะครับ อยู่ใกล้ๆร้านข้าวแกงถนัดแดกแถวนี้นะ ตรงที่ผมมากินในนี้ครับไชน่าทาวน์ศาลายา ครับ มันก็เหมือนที่ว่าเลยมีศาลเขาเรียกศาลอะไรนะครับเนี่ย มีศาล เหมือนได้ คาถาบูชาอะไรขอโชคลาภอะไรสักอย่าง ที่อยู่ใกล้ๆร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ ที่ผมนั่งกินเมื่อกี้ครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายดูเล็กน้อยก่อน ยังไงได้มาแล้วก็ เราต้องถ่าย ดูเปิดหูเปิดตาหน่อยนึงนะครับ แถวนี้ก็มี เป็นคล้ายๆ ที่บูชาเจ้าแม่กวนอิม อยู่ใกล้ร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ ดูบรรยากาศบริเวณรอบๆครับ <laughs> ว่าสุดยอด โอ้ ไม่อยากถ่ายยาวเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ถ่ายสั้นๆ10 กว่านาที โอเคคงไม่ว่าอะไรกันนะครับ นี่แหละครับ แถวไชน่าทาวน์ศาลายา สาว ไชน่าทาวน์ศาลายา ตรงนี้มันอะไรกันแน่วะเนี่ย เป็นกองแถวเปิดร้านอาหารเหรอ ครับ โอเคครับผม